สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ และ เอฟ ซี สุขุสุคน ครับมื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควาย ให้พี่น้องเฮารับชมอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอ่อเพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันเลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
ครับผมอมรผมผมครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเซินหมู่สามครับ
ครับ อำเภอสุวรรณเนาะ
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้เขาจะเปิดราคาควายจักตัวครับผม
สองครับ
สองตัวเนาะเป็น
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกหนึ่งโคมเนาะ
ครับ
ครับ ควายแม่นี่สายพันธุ์มาจากทางไหนครับ
มาจากทางเคียนนะครับก็ครับ
ครับสายพันธุ์อ่า
มาจากทางเคียน
ครับเป็นสายพันธุ์ บ้านๆหรือแนวใดครับ
เป็นบ้านๆครับบ้าน
สายพันธุ์บ้านๆเนาะ
เออแล้วเขา พอพอพันมาทับนะแม่แม่บ้านนะ
ครับ
บ้าน
ความสูงหลายปานใดครับ
บ้านร้อย เจ็ดโอ้ร้อย สามสิบหกเนี่ยครับ
ร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับ
ครับนี่
ไม่มีนั่ง
ครับ
ครับ
เอ่อ
ได้ลูกเดียว
ครับเพิ่งได้ลูกนั่นเนาะ
ครับ
ลูกของมันเนาะ
ครับ
แต่ในท้องบ่มีอีกแมันบ่ครับ
ครับ
บ่มีอีกเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เนาะครับเนาะเบิ่งอัตลักษณ์ ตาแต้มแก้มจ้ำ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับนี่อัตลักษณ์
ครับขาวครับ
อัตลักษณ์สวยงามครับนี่ครับ เป็นชื่อว่างใดครับนี่
ที่เหลียงครับ
อีเหลียงเนาะอีเหลียง
ครับ ลูกมันอยู่ข้างคุ้นนั่น
ครับลูกน้องคูนเนาะ
ยังยังงาม
ครับเหลียงงามครับนี่
บัวบัวปีครับ
ครับอ๋อบ่ทันพอปีเนาะ
ครับเดือนพฤศจิกา
ครับ ครับ
วันที่สิบพฤศจิกาก็ครบขวบ
ครับ ความสูงนี่มันสิ อยู่ประมาณนี่ร้อยสิบนี่วะเนาะร้อยนี่เนาะ แม่นบ่ครับ
ผู้ไก่เม็ดดูครับ
ไก่เม็ดอยู่เนาะ
ครับไก่เม็ดลูกมันน่ะ
ไก่เม็ด
ว่าลูกสูง
อ่า
ครับ
มันมันเป็นสายพันธุ์ใดครับลูกมันนี่
เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ว่าพร้อมดีอยู่พวกผมก็ไปซื้อมาเลยนะซื้อมาเคียนจากเคียน
อ๋อพอ เป็นพ่อคุ้มฝูงตัวอยู่ปักใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เบิ้งสันหลังครับนี่เบิ้งสันสันหลังตัวลูกมันครับนี่งามครับนี่ เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกได้ครับนี่แม่นี่งามๆเลยครับ จัดให้ เอฟ ซี และพี่น้องเฮาได้เบิ้งครับนี่อยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่คอกนี่สวยๆเลยครับพี่น้อง เห็นแล้วก็จับจองมองหาครับนี่ อ่าซ่าบ่ได้ครับซ่าเบิดก่อนครับนี่ครับ
ว่าดอกนมเลี้ยงนมดี
ครับ อ๋อยังกินนมอยู่เนาะ
ครับ
ครับนี่ แม่ลูกเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับตัวแม่
เป็นตัวแม่ลำตัวงามสวยๆเลยนี่ครับ มีขวัญนะครับตัวแม่ลูกมันนะครับ
ยังยัง ยังยัง
ครับตัวแม่ก็งามครับนี่ลำตัวดีครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่สวยๆเลยครับนี่ครับ เบิ่งลำตัวดีครับนี่ครับ ลูกยังกินนมดีอยู่ครับนี่เป็นตัวแม่ครับงามๆเลยนี่ถ่ายเบิ่งใกล้ๆครับ
ครับยังขาว
เบิ่ง เป็นตัวเหลืองๆงามๆเลยครับนี่เป็นสีดอกเหล้าสวยๆเลยครับนี่ลำตัวใหญ่ดีลูกมันครับผม ครับนี่ครับ ครับนี่สวยๆเลยครับนี่ครับ งามๆเลยครับนี่ แม่มันเป็นท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับก็บ้าง
ท้องว่าง
นี่มามันอันผมบอกเบิ่งอยู่สังเกตอยู่มันบ่ค่อยกินยาเดี๋ยวมันซุ
ครับอ๋ออยากอยาก
แม่น
อยากทับแล้วเนาะ
แม่น
ถ้าซื้อไปแล้วก็เอาไปทับได้นะครับนี่
ครับ
เอาไปทับไปผสม
ครับผมพอปีได้
พัฒนาสาย พัฒนาสายพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์ได้ครับ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
มาเข้าที่หาครับ
เก้าสิบห้าเก้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
นิดๆเนาะ
ครับ
ครับนี่สวยๆงามๆเลยครับนี่ ครับสูงร้อยสามสิบหกครับนี่
ครับ
งามๆเลยอีเหลียงครับนี่งามๆครับ ติดต่อครับ ซื้อวางได้ครับ
คืออมอน
อมอนครับติดต่ออมอนอยู่บ้านเนาะ
มันมันเชิญนี่
ครับ อยู่บ้านเซินเนาะครับอยู่บ้านเซินครับ
ครับ มันเชิญหมู่สามตำบลท่าดี
อมอน ครับเบอร์โทรครับเบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่ครับผม
ครับ พ่อแป้งว่า
พ่อแป้งครับพ่อแป้ง
พ่อแป้งขายจะพาว่าครับ
ขายเสียพาครับพ่อแป้งขายเสียพา
ครับ
อ่าครับมาถามเลยอยู่บ้านโคกครับผมนี่ครับ
มาเชิญมาเชิญ
โอ้บ้านเซินเนาะครับเนาะบ้านเซินบนบ้านโคกเนาะครับบ้านเซิน
ครับ
ครับเบิ้งเบิ้งขวัญของลูกมันนะครับนี่ครับ
ครับ
ขวัญ
เจ็ดแปดคนแล้วครับหลายคนครับต่อกัน
ขวัญเก้าขวัญนะครับนี่ครับ ขวัญนี่เกี้ยวนี่ครับเกี้ยวมานี่ครับผม งามๆเลยครับนี่โอ้สวยครับนี่ งามตัวบักใหญ่ครับนี่
เดี๋ยวมันจะมาเมืองขาที่อ้อมันเกี่ยวเกี่ยวกันครับเดี๋ยว
ครับ ขวัญเนาะ
ครับควันเกี่ยว
ขวัญ ขวัญหาบเงินหาบทองครับนี่
งานครับปุ่นพัดพันกันนู่น
ครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ ครับนี่ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ